จะรู้จักไหมเทกระจาดกระจาดแบนๆใช่ไหมใส่ของลงไปแล้วก็เทพลึบแล้วก็กระจัดกระจาย
อือฮึ อือฮึ
ลักษณะเดียวกันนะฮะรถเนี่ยโดนชนแบบเทกระจาดคนก็กระจัดกระจายเช่นเดียวกันนะฮะมีเหตุการณ์นี้ครับ
ค่ะ โอ้โฮนั่นคนนะคะ
คนครับ เป็น Facebook ของคุณทวัฒน์ทุมมา คลิปวิดีโอนี้อุบัติเหตุ10ล้อฝ่าไฟแดงชนกระบะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเข้าใจว่าจะสักวันสองวันที่ผ่านมานี่เอง
อื
วันนี้29เหตุการณ์อ๋อเห็นนะ27 ใช่ไหมฮะ
ม ค่ะ ค่ะ
27มกราคมที่ผ่านมานี่เองเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยประมาณ 17 นาฬิกาเศษ
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นบริเวณสี่แยกไฟแดงท่าหลวงจังหวัดลพบุรีเป็นรถกระบะรับส่งพนักงานถูกรถบรรทุกเฉี่ยวชนคือเคราะห์ดีใช่ไหม
ค่ะ
เฉี่ยวชนไม่ได้ชนกันเต็มๆแต่คนที่นั่งมาข้างหลังเนี่ย
เออ
เทกระจาดฮะ
เทเลยค่ะอย่างงั้นน่ะ
พูดได้ชัดเจนมากผู้โดยสาร17คนกระเด็นกระดอนอย่างนี้แหละฮะบาดเจ็บไป12คนและหนึ่งในนั้นผู้หญิงบาดเจ็บสาหัสด้วย มีรายงานคือพอมีคลิปนี้ออกไปคนก็คอมเมนต์แหมอย่าขอให้ปลอดภัยนะครับอะไรลักษณะนี้
ค่ะ
หนึ่งในคอมเมนต์ที่พูดในคลิปนี้คือแม่ของเป็นแม่ของเขาเองเขาบอกว่าแม่ผมเนี่ยเป็นคนขับกระบะเองฮะแม่บอกว่าวินาทีนั้นคือไฟเขียวแม่ก็ค่อยๆออกแต่ฝั่งรถพ่วงเนี่ยเขาเป็นไฟแดงและควรจะหยุดดันวิ่งมาแสลงเลย
ค่ะ อือฮึ อื
นะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากนั้นรถบรรทุกเห็นไหมฮะหายไปเลย
ม หายไปเลยค่ะ
พยายามขับรถหลบหนีแต่หนีไปได้ประมาณ3 กิโลเมตรถูกตำรวจจับกุมได้ในที่สุดครับ
ค่ะ